เขา หามลงไปอยู่ที่จุนจินจานวานเขาโต ที่ไปที่โพ เสียงหัวหมูเนืองนั้นหัวสนกันอยู่ที่จุนจินจานคือทง การละเด ลงใจ คอยควรเวียนไป อยู่เยือกเย็นใหญ่ กายที่ หา นะ สั่งไป ถึง เอว สังสารหัวสน การโกนกีดัง บางโ
ไม่
นั่งแล้ว สั่งยืนยืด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 เอาแห้งแข็งบัว วาม บาบา มามโนบะเต่าเมืองกุลีเมืองสังมานาอายบนเสือนะ ตาย สัง นะลู แม่นอ ปีกที่น้ำดินต่อสังไปจุเจียวที่ห่วงยองยิงยางวงจากกันกับเราไป เพื่อ นะเรา ปะเนียงน้อย วันนั้นมาเสียค่อยค่อยจะค่อยไปตามเฮือนตาม งานเดืองการตามบ้านตามไปถึง แม่ นา เดี ย นา นา เมียเสียงนะโอ้ ดอนนะ น้ำเพียงลองเพียงอ่างกางเก่งขาดตักเจอคนสั่งแหงไหลเขาจึงไว้ผู้ส้มโยมลงข้ามไปหอดฝั่งคนที่กำสุขสู่สู่ส้นคนหลังไหลลงลงมุมฟังน้ำสำเร็จเสียงของสอง เขาจึงยอลุ่งข้ามเกินใจเจ้าจอมก่อนแห่งเก่ามหาเทนะเจ้า เยือนสวน กวนสาน นา นางลับตาอยู่ขยม และกาเงาเป็นดังเสียงนกกลุ่มและนกเขาปาตาเท่าเสียงเล่ากะบดีส่วนโกสลากรณี ทำยาถาสัพพิติโยตัวเดียวเล่ากะบ่ได้เรากะมาได้ตั้งแต่ไม่ ฟอนเดาน้อยน้อยต่อต่อ ปีหัวดูออกวันเดือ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 นลวงลวง เดือน ลวง ดู เจ้ามียา ในหลวงของบุญของน้ำของกินสังกะยงขอ งฟ้อนสังขยังคืนเมื่อเมืองฟ้าจะจะคงในต่อเวจีเดือดงดูยาดีเกเดนางผู้ดีผู้งามนมหนาวแม่เจ้านางอเมตตาตาเดือดงเนื้อมันน่าจะมีหลวงมาตายในที่ว่าสมและว่าชอบบ่ประกอบด้วยของธรรมมันบ่ยามคำมีหลวงผู้มีสอนสังไว้ยามเมื่อเช้ามันก็อยากญาติผู้บ่าวน้อยผู้บ้านใต้มาทานามันจันนะถึงเมื่อยามกลางวันมันเมียเขาผู้บ่าวห้ามกุมันเหนือมาทาเขาเวนะมันก็ยดาดานดินดินดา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 นดินดินดอกเมา นะ สาธุ นั่นแหละนะ ถ้าเป็นตามมาเมื่อนานบันโบนาตั้งหลายเขาจึงยอดวนไฟลูกตูนไฟลูกตูมตุ้มตามแล้วก็ยามลวดแล้วมีร่างคนยอดวนไฟมาจวดร่างคนนั้นเลือนผู้ดู ย่อไม่เบามาแทงร่างคนนั้นแปลงเสียงพูดพูดเมียนการถูกร่างคนห้องเอินกูกู เมากันมือขาดตังเยื่อเมาเราสูงผู้เท่าตนเมาสุรานอนเองเมาสุรานอนเองอันป่าเปียเมืองให้โตเสียงคนเมาหัวหัวเออเออเออหัวยมเกยเวยไปมาอ่านบานแดงน้อง วันวางพวง นะสาว สาวผู้เฒ่าเพิ่นจึงเว้าว่าจากันมาบัดนี้เฮาก็มาเบาเท่าผีเพศเท่า ผี พายผีไตหวงผีตาย นะ ง่ายผี ตายไว้ เท่า แก่ มึงนี่โอ้ พวกกูก็หามึงมาตั้งแต่เช้าเท่าคำจนว่าสวย มาตั้งแต่สวยจนตะเวนทอเพียนพอง่ายจนว่าใครสิว่ามาผ่านเป็นเอา เราแล้วซ้ำมัน เดี๋ยว คือ มา เกิน ลงเราเกินบ้านเก่า เสา เมียง หลังคนแปลงเสียงโอ้โอ้น้องไม่ลางคนตองต่อไม่จนว่าเจ็บขาหลังคนตองขันหน้าซ้ำสิว่าเจ็บแข้งหลังคนติดขี้โม่ย่างเว้นสิแย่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 เมื่อบนตาตนลูกน้อยสนมาสมไว้มา สูสลาดน้ำบ่สาสาเกตเก้าเกสีพงวงเสียงให้ก้าวก่อนคำหมายมือเบื้องซ้ายถือยาคามือเบื้องขวาถือก้อนตาลปัดกวาดแถวแล้วเราขึ้นมาน้ำมาข้าถึงบ้านขึ้นสวนเงินตนควนกวยหาต้มไข่กล้วยอ้อยใส่ผ้ากัวนะมีแต่หัวมันแดงหัวเผืองนะเลือเขาได้แม่นมันหมู ตัวตัวมาเข้าสอมตั้งไว้ล้อมเลียนผ้ามีทั้งไงกุลาไก่ตัวโอบแดงใส่ตัวสวยลงไว้งามไว้ไว้เลิศแล้วเราความแก้วใส่ผ้ากัวนะ สามประสานมีหลายหลากหาได้มากมวลมาแต่งใส่ผ้าผ้าไว้ถึงเสือตั้งไว้เมื่อยามดี มีเสียใจบ่เศร้า จึงไปดาทานา จารย์เจ้าผู้ฉลาดมานั่งอาเดินวัน เสือนะโอ วัน เสียง เสีย เสียเสียเสียที่มือนี่แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดีที่อมตะโศกนโมติโยกราคานาคอยผู้ตาก็จึงได้มาสู่คอยผู้ผู้ก็จึงได้มาหาตามภาษาภาษาก็ได้เป็นผู้เฒ่าสั่งเบาว่าเชิญควรนะมาบลัญจยาชาเชิญเอาขวัญนอนลาวนะ เชิญมา อยู่ เชิญอยู่ เชิญเอาขวัญนอนลา อาลังขาน้อยอ่อนอ่อนเชิญเอาขวัญดอนเท้า ปะนังลาให้ตา มา เด้อ มามาเยือกขวัญเอ้ยคอยจะเชิญเอาขวัญหัวอ่อนขวัญนุ่มขวัญไหลขวัญกิ่งก่อยขวัญอ่อยตามมามามาเยือกขวัญเอ้ยมาหน้าดอกซ่อนบันภูมิพุ่มภาคบันบางบ่อนดอกพวงใจบานสีใสดอกเกตเพียวตั้งเลือดดอกเวงชนะมีเพียวขันนั่งละห้อยคอยจากเชิญเอาขวัญนอนน้อยเนื้ออ่อนตีแดงเชิญเอาขวัญนางแพงให้ดวนมาเจ้ายาชาเชิญเอาขวัญขันหามนะขวัญตาเอ้ยขวัญเดียวเจ้า โกงกวนเชิญเอาขวัญดอนเตา ให้มาตัวนะเมียนพาย ผู้ นา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญตกน้ำคอยพากันออกขวัญตกหมอกคอยพากันฟูขวัญตกคอยพากันพ้นอย่าได้ไปอยู่สนในหอมหอยแก้มกบแก้มบัวอย่าได้ไปอยู่สนในหูแก้มกบแก้มเขีย อย่าได้เกียดได้แก่ผีพามผ้าได้งามไม่เจ้าท่านแก่ผีพามเต่าหามพามเต่าเก่าข้างไทยเดินทางไกลลำบากไปจงสาผีพามไม่ขนามนักแต่งบาลมไปกว่ากลางไทยไปว่าไปเมื่อนาถึงภาษาผีพามกามไปกว้างยมเวทเกดอเกแดนพอละถึงเลือดคำคำคำกวางฟังน้ำเพียงหัวย่อลุงพามไปเกินหอดฟังคนที่ทางมาเสสวนว่าสวนนาเส กองไห้มาสามมือนี้วันนี้ว่ามาอยู่ ขวัญเอ้ยขวัญเจ้า ว่ามาเมื่อนี้วันนี้ ผ่านแม่นอดเดือนสามเดือนเสือแมงกี่ไอแองตอมฝูงหมูนกน้อยน้อยเกกะเมสาริกาเขาก็บินมาจับอยู่งาพร้อมหวยความฟังเสียงกาเบา อยู่ นะตัว ตัวไว้ห้องกาเบาห้องมันห้องส่งตาวันห้อยมันน้ำตกตำคอยควรลาให้ ตา มา เด้อ ว่ามาอยู่ขวัญเอ้ยกันแม่นเจ้าว่ามาเมื่อนี้วันนี้แดดเดือนสามมันเดือนเก้ามันสินำไปจีเจ้าเราขวัญเอ้ยวันเจ้าว่ามาเมื่อนี้วันนี้แดดเดือนสี่มันเดือนเก้ามันสินำไปฆ่าเจ้าเราขวัญเอ้ยขวัญเจ้าว่ามาเมื่อนี้วันนี้ การแม่นอดเดือนห้า เม ษา อยู่ ต้นปีใหม่ วันเอ้ยฝนตกหำป่าไม่ควรลาให้ตา มา เด้อ ว่ามาอยู่ขวัญเอ้ยกันแม่นเจ้าว่ามาเมื่อนี้วันนี้ กันแน่นอนนะเดือนนะ ฝนที่ตกลงมาอยู่ที่โจที่จนะขวัญเจ้านี่สิไปเที่ยวสนใส่ข้าเฮือนไกล ของนอผู้ใดนอขวัญเจ้านี่สิไป เที่ยวดีเฮือนยาวเกิดนาผู้ใด เป็นหัวน้อย นา ว่ามาอยู่ขวัญเอ่ยมาอยู่เฮือนดอมลานมาอยู่ซ่านดอมลูกมาอยู่เฮือนเพิ่นแป้นหญ้าแปดโมงนามาอยู่เฮือนเพิ่นแป้นหญ้าขาโมงที่เสาเฮือนเจ้านี่นาพ่อสร้างลาฝากเฮือนเจ้านี่นาพ่อสั่งแก่แก่เฮือนเจ้านี่นาพ่อสั่งไตให้ไงเขาอยู่เขาเจ้าอยู่สำบายมีทั้งว่าได้ยืนเพื่อนแป้นหอกคำแค้นอันใดซ้ำมาใจให้เจ้าอยู่มาอยู่เป็นคู่แก้วเมียผัวนะห่างแพงกันเหนือแลพอกับแม่เพิ่นก็บ่ได้ขายตาเลยให้เพิ่นก็บ่ได้จ่ายเจ้ากินดอกนาเพิ่นนางเจ้ายังคำประจำเจ้ายังแก้มามันสั่นบ่มีไผได้ตีแม่บ่มีบ่บ่มีไผได้ฟาดเพิ่นก็บ่ได้บินประมาทเจ้าจางเถื่อสักเมื่อแม่นาสังอยู่ นา ว่ามาอยู่ขวัญเอ่ยมาอยู่เฮือนเจ้าสิงให้แกนมาอยู่ทางเสาน้ำเวียงมาอยู่เตียงเก่าลานมีทั้งศาสตร์พื้นกว้างปัวสอง มีทั้งหมอนหัวลายปูสอนเสือปากไปเดือคำแดงไหมคำแปลงประดับแก้วแนวอยู่รู้ดีมีสีใสบ่เศร้าอยู่ทางเจ้าได้นอนนอนกันว่าฝนเสียง ตุ เจ้าอย่าลุกเดินไปนาฟ้ามองลุ่มไปไกลก่อนจะไปทิ้งไปเกี่ยวไปกวงจึงกลัวลูกแต่ป่ามาเฮือนนกแต่สวนมาบ้านกันควันโยมกี่ข้าในนอนเด่นอยู่ กลางเฮือนนั่นละเดือเดือคนนู้ นา ว่านั้นแล้วก็จึงม ไปโอนแก้ว นะ ผลความดีความงามหัวผู้คนนาเตียนลานะ ผู้เบื้องซ้ายควรมาผู้เบื้องขวาควรอยู่มาแต่แต่นี้เมื่อหน้าจะให้ใจเท่าเก่าเสียสี ให้จะมีอายุ นะยืน ยาว ว่าดังนั้นแล้วก็ลูกภาพจากลังลานไปเสียก็มีแน่ราชาพญาบรมศรีสนใจก็ตีของห้องป้าบอกข่าวแก่เจ้าเมืองทั้งหลายว่าบุคคลผู้ใดพี่น้องเป็นพี่ภาพจงให้มาคนเอาของทั้งหลายผู้นี้เท่าวันเดินแต่นั้นก็บ่เห็นบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งและจังมาการว่าเป็นพี่น้องแห่งภาพก็ว่ามีสักคนพญาจงอย่าคนเอาของทั้งหลายเมื่อไว้ดังเก่าเราสองที่สามที่ก็มีแน่แต่นั้นจึงพรรณนาจาจะมีพ้นปหลโยธาปัญญาบรมมาสี ส่วนอาสาย ปานนันดัวนี่โลนสนทาการงามกลางกาดแลต่างต่างห้องหลังลันสะไปกงคอนไปละเพิดแพงแพงแพงเดือดตรงท้องคนเสนาน้องเก่งเกินสร้างมาแต่ตื่นตำกันเสียงกระดิ่งนั้นดังทโกสั่งเจ้ากัวพระใจจำเลือใจวันเดียยอมดีเสียอาบอนอยู่สลอนต่างต่างกันบางพ้องเหลื่อมพายพายบางพ้องถือพอใครไหลคำบางพ้องถือหน้าไม้พวกขนูทองบางพ้องก็ถือแมงทองยกมือละบางพ้องถือแคนชื่นสมภาวบางพ้องถือตาแดนนานเล่าเร็วแรงแดงแดนบางพ้องแบกเงาแดนโยนโยนบางพ้องถือแข้งคนกระบอกบางพ้องถือก่อนหยอกเหี่ยวกันนะเนื้องนั้นไปในป่าทางกลางพระบาเหมาวันบางพ้องสักโอบยุ่นใจข้างบางพ้องสักโอบสั่งใส่ขาบางพ้องสักโอบป่าใส่หน้าแข้งบางพ้องสักโอบเท่าแตงคอยนางบางพ้องสักโอบนางไล่บานศาสตร์บางพ้องสักโอบนาคลาดเกี่ยวคอหางบางพ้องสั พวกมูลมานตัวขนาดบางของสักโอมบำบาดเนื้อนาลายยวเดียนโย ตั้งหลายพวกนี้ยอมคนดีแก้วกาไปก่อนนะตั้งเต่าภาษาดีเป็นก่อนแอนไปก่อนกาวนทั้งก็มีแดแต่นั้นเด็กน้อยได้สิบสามปีก็บ่นับผู้เฒ่าแก่สลาการก็บ่นับเนื้อนั่งยานหัวงอกก็บ่นับสูงสามศอกตำเบียพอห้ามก็บ่นับพวงสอนพวงตกตังก็บ่นับผู้นักเรียนในนับบาทก็บ่นับผู้สลาดแต่งูอ่านก็บ่นับคนทางหลายก็ทำการกินจะอ่างก่อนบ่นับคนบวงโมฆะโยมที่ก็บ่นับเศร้ากุดีหวดบ้านก็บ่นับสร้างพันเนื้อสร้างไร่ก็บ่นับสร้างเด็กตีเด็กดังอยู่ขี้โคกขี้โคกก็บ่นับสร้างโลกโมสร้างหงก็บ่นับก็กระโยนเด่นกลางบ้านก็บ่นับคนตั้งลาดโมไข่เกลือก็บ่นับก็ข้างเมื่ออยู่แก้มน้ำก็บ่นับโมจำเขาแตงบ่บดีพีก็บ่นับโมขายพีได้ขายสองก็บ่นับ ฝูงไก่ไอ้ได้ไข่หมอก็บ่นับก้นก็แก่หัวแหงเทียงกันก็บ่นับสร้างแกนเด่นโลกไล่ข้างกินก็บ่นับฝูงไก่ฟื้นในไข่เหลาก็บ่นับมีดในน้อยฟันเขาก็บ่นับผู้เฒ่ากาวโวหารก็บ่นับโกนห่วงออกจากปากก็บ่นับ บานว่าสาว แม่หางนะบ่ ยา สางนา นี่ ก็บ่นับว่าจักจ้าแก้วกล้าคนหานแม่นว่าปั๊มเสือเสือก็หนีปั๊มหมีหมีก็ตายปั๊มงัวควายฝูงทอดปั๊มสร้างทอดเอางาก็จึงนับปั๊มหมาทอดเอาแขวก็จึงนับปั๊มแมวทอดเอาปะโกหัวก็จึงนับปั๊มตัวน้อยๆทอดเอาสีตอกไม่กอกกอกหัวตัวสามที่ดังอยู่ก๊อกก๊อกก๊อกก็จึงนับว่าเป็นคนดีแก้วกล้าคนหาญก็มีแลเตนวตังเหดังนั้นบ้านคาถานิสัพพโนจารณมเทศนายังมหาราชสัพพพังอันประดับประดาไปด้วยปะคาถา วงสิบข้อปะคาถาเนียนเต ตา ก่อนนะส ว่าแต่ผู้บวช